ฮอดบ้านแล้วพี่น้องจะเบิ่งเห็ดข่อย เห็ดผึ้งหวาน สี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอก อันนี้แม่พี่น้องเอ้ยมันให้แม่นเห็ดผึ้งหวานบ่เนี่ย มันดอกใหญ่เกินไปข่อยเลยบ่กล้าตัดขาแม่ เบิ่งเอาไว้พ่อใหญ่เบิ่งก่อน บ่แน่ใจมันเห็ดหยังมาดอกใหญ่แท้ใหญ่จนว่าบ่กล้ากินในบาดเนี่ย โอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ พี่น้องแกเบิ่ง <laughs> มันแม่นเห็ดผึ้งหวานอยู่บ่เฮ้อ มาดอกใหญ่ดอกโตคักแท้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาไว้พ่อใหญ่เบิ่งก่อนยังสิตัดขา <laughs> ใหญ่หายใหญ่ขาดใหญ่อุบาทใหญ่อุพโลพี่น้องเอ้ยจนว่าข่อยบ่กล้าตัดขาแม่ มาหอดบาทละจ้าเห็ดผึ้งหวานมาแล้วพี่น้องเห็ดผึ้งหวานมาแล้ว อุ้ย ข่อยเจอมาเลยดอกหนึ่งพี่น้องเด้ ว้ายเพิ่นมาแล้วเห็ดผึ้งหวานเพิ่นมาแล้ว คือแฝดสามนี่ นะพี่น้อง อุ้ยงามคัก สามดอกแล้วจ้าปีนี้ ไปป่าใหม่กันต่อเลยสองดอก อุ้ย ปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืดพี่น้องแกเบิ่ง ปาด เฮ็ดอีหยังมาคักกระดอกกระเดียแท้ โอ้ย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  มึงเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยอีกแหม ว้ามันกินได้บ่ล่ะนี่ เฮ็ดเพิงอีหยังล่ะนี่พี่น้องบอกให้แน่ มาดอกใหญ่ดอกโตคักแท้โอ้ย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  พี่น้อง ปาดคืองามแท้ ปาดอ่อน งามคักพี่น้อง ใหญ่หลายจนแตก นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง ปาด ว้าว เดี๋ยวไปแต่งไม้บ้านพี่น้อง อืม งาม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  ปาดดอกนี้คืองามแท้ ปาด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  งามคักแท้พี่น้องจะเบิ่งเนี่ย เอาไปแต่งไม้บ้านพี่น้อง ป่าเพิ่นเงียบ งามคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งสภาพป่า ก็เจ้าตัดต้นไม้เละเทะไปเบิดข่อยคิดว่าเห็ดสิบ่ออกแหม ปาด ได้สี่ดอกห้าดอกมองนี่พี่น้องเอ้ย สามดอกสี่ดอก สภาพป่า ไปไปไปกลับระบาดเนี่ย ป่าที่เขาเจ้าตัดได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย สวยงาม ดอกนี้เน่า ดอกนี้เอาได้บ่ เอ้ยเอาได้อยู่พี่น้อง สวยงาม ไปป่าใหม่ต่อกัน